ในวันหนึ่งที่แสนเงียบเหงา มันอาจจะทำให้เรารู้ก็ได้ว่าเราควรทำอะไร หรือในบางครั้งที่โดดเดี่ยวเราอาจต้องการใคร ใจเราเองอาจจะยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องเป็นใคร นิสัยแบบไหน แต่สำหรับตัวผมเองเลือกที่จะให้พบกันเอง ไม่ว่าจะด้วยพรหมลิขิตหรืออะไรก็ตาม ผมจะยินดีให้กับเขาคนนั้นเสมอ สำหรับผมแล้วการพาตัวเองออกมาในที่แบบนี้ ในช่วงเวลาแบบนี้ถือว่าเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ ตอนเย็นแบบนี้แหละที่ทำให้ผมได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างอิสระที่สุด ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ไม่มีความเสี่ยงต่อโรค เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าสถานนี้คืออะไร ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ ตั้งอยู่ในศูนย์การทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรีครับ